พี่ช่างโชคดีเหลือเกินที่มีเมียดีอย่างน้อง ทองไพรำเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าน่าสงสาร พี่ก็เลยจะไม่ให้อาศัยอยู่บ้านเรา
ผัวจะรักเราจนตาย มันไม่ใช่เพราะเสน่ห์ปลายจวักหรอกเว้ย
น้องทำหน้าที่เมียไม่ดีตรงไหน พี่ยอดถึงได้มีเมียที่สองตามมาอีกคนค่ะ
เรื่องมีเมียน้อยมันก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องไปคว้านาคมเกี่ยวมาทำเมียมันไม่สมควรอย่างยิ่ง
กระผมรักละอออนนะขอรับแล้วกระผมก็อยากที่จะทำตามหัวใจของตัวเองให้มากที่สุด
ยศ
เจ้าน่าจะมีเวลาส่วนตัวที่จะไปเพลิดเพลินกับคู่รักบ้างนะคะ
ถ้าคุณหญิงต้องการให้เป็นเช่นนั้นกระผมก็จะไม่ขัดใจ
แต่คนอย่างนางทองไพรำน่ะ มันต้องได้สิ่งที่มันดีที่สุด
สมิตานี่ยิ่งโตก็ยิ่งเห็นชัดนะคะว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณหญิงละอออน
นี่เธอมีคนรักแล้วหรือสมิตา
ลูกของเราก็เป็นมิตรสนิทกัน อย่ามาหาว่าผมใจดำก็แล้วกัน
มาจับฉันคนเดียวใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับลูกเมียฉัน
ปล่อยให้สุดฝีมือเลยนะทอง ทั้งหงร่อนมังกรรำ
ทองไพรำทองแล้วจริงๆ
คุณยศโดนสวมเขานะครับ แต่คนทรยศหลังกันทั้งนั้น
เธอเท่านั้นละอออนที่เป็นเกราะกั้นนางแพทย์สยามไม่ให้มันมีส่วนในสมบัติมหาศาลของตายศ
ผู้หญิงสองผัวสามผัว น่ารังเกียจที่สุด
มีผัวผิดคิดจนตัวตายนั้น ป้าไม่อยากให้เกิดขึ้นกับหลาน
ฉันคงมาสุดทางเสียแล้วล่ะ